สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาตัดกิ่งทุเรียนต้นนี้ออกนะครับต้นใหญ่นะครับ ก็เตรียมบันไดมานะครับนี่เตรียมมาแล้ว รอบก่อนนะครับ ก็มีการตัดออกไปแล้วนะครับ ก็น่าจะนานแล้วนะครับ นี่ครับ เป็น กิ่งมันจะหนานะครับตรงนี้ ก็ไล่ตัดออกไป มาวันนี้ก็ หนาอีกแล้วนะครับนี่ เป็นกิ่งที่หนา กิ่งแขนง ตัดออกเพื่อ ลด ปัญหาของแมลง ที่จะมาสะสมนะครับสะสมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาตัดนะครับ วันนี้ก็จะมาดูเกี่ยวกับการให้น้ำทุเรียน ช่วงฤดูฝนนะครับฤดูฝน ถึงแม้ว่านะครับฝนจะตก ไม่บ่อยก็จริงนะครับ อาจจะตกเป็นช่วงเป็นระยะ แต่ความชื้นในดินหรือว่าในอากาศจะมีค่อนข้างสูงนะครับ ที่สวนนะครับก็ จะเป็นการให้น้ำแบบ รอนะครับรอให้ผิวดิน เป็นผงนะครับแทบที่จะแห้งเลยนะครับเป็นผงหมาดๆนะครับ ถ้าเราขุดลงไปประมาณนิ้วสองนิ้ว ความชื้นในดินก็ยังมีอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นการให้น้ำแบบ สองวันครั้งหนึ่งหรือว่าสามวัน หรือว่าวันเว้นวันก็แล้วแต่สภาพของของฝนตกนะครับ แต่ส่วนมากแล้วผมจะดูที่หน้าดินนะครับหน้าดิน ให้เป็นผงหมาดๆนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการ พ่นไตรโคเดอร์มานะครับ ก่อนพ่นก็จะให้น้ำก่อนนะครับ ให้น้ำพอชุ่ม แล้วมาพ่นตอนเย็นนะครับ การพ่นไตรโคเดอร์มานะครับ ก็จะพ่นช่วงที่เวลามีฝนตก บ่อยๆก็อาจจะตกสามวัน สองสามวันครั้งหนึ่งถือว่าตกบ่อยนะครับ ผมก็จะพ่น หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยอยู่ สิบห้าวันครั้งนะครับหรือว่าเดือนหนึ่งสองครั้ง ถ้าฝนตกเป็นระยะนะครับตกระยะเป็นห่างๆก็จะ พ่นอยู่ หนึ่งเดือนต่อครั้งหรือว่าเดือนละครั้งนะครับ พ่นให้นะครับ เป็นการรักษา ในเรื่องของเชื้อรานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นหนอนนะครับหนอนเจาะ คลิป ผมเคยทำไปนะครับ ตอนนี้แผลก็ดีขึ้นนะครับหายแล้วนะครับเป็นเนื้อไม้ขึ้นมานะครับนี่ หนอนเจาะลำต้นนะครับหนอนเจาะมาเจอตัวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับเจาะสองที่นะครับเนี่ย หลังจากที่เราทำแผลสะอาดแล้วเจอหนอนแล้วเราก็ใช้ปูนนะครับปูนแดงมาโปะนะครับโปะเพื่อไล่ความชื้น ในเรื่องของเชื้อรานะครับดูแลในเรื่องของเชื้อรานะครับนี่ลำต้นก็ขยายแตกนะครับนี่ลำต้นแตก นี่ครับถือว่าเป็นการขยายดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องเรื่องของใบนะครับ เพราะว่าทุเรียนต้นนี้ก็มีใบ ยอดอ่อนที่แทงออกมาก่อนเพื่อนสำหรับทุเรียนที่ใหญ่นะครับที่โตแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นใบที่ แก่แล้วนะครับเริ่มแก่ นี่ครับ ถือว่าเป็นใบที่ ใหญ่ ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นใบที่หนานะครับ หนาขึ้น เกี่ยวกับท้องใบก็ถือว่าสะอาดดีนะครับ เนี่ยก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของเพลี้ย เพลี้ยหอยมันจะชอบเข้าช่วงที่ ก่อนจะเป็นใบแก่นะครับ ก่อนที่ใบจะแก่มันจะมีเพลี้ยหอยนะครับ ส่วนมากแล้วที่สวนก็จะไม่ค่อยเจอนะครับจะเจอมากก็เป็นเพลี้ยจักจั่นฝอยแล้วก็เพลี้ยไฟนะครับอันนี้เจอบ่อยนะครับ เกี่ยวกับเพลี้ยนะครับเพลี้ยหอยก็ไม่ค่อยเจอนะครับ ทุเรียนนะครับนี่ครับ ก็เป็นใบ ที่ เป็นยอดนะครับยอดก็แทงอยู่เรื่อยๆนะครับนี่แทงออกมานะครับ ครับ การปลูกทุเรียนที่สวนนะครับตามที่สังเกตดู ถ้าต้นไหนที่มีความสมบูรณ์นะครับ ก็จะ แทงยอด ในหนึ่งปีก็ประมาณสี่รอบใบนะครับ ก็คือ สี่ สาม สิบสอง ปีหนึ่งก็จะประมาณสามครั้งนะครับ เคยมี รอบหนึ่งนะครับ ที่ทำได้สี่ชุดใบ ก็คือหนึ่งปี สาม สามเดือนนี่จะแทงยอดครั้งหนึ่งนี่ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่า ใช้ได้นะครับถ้าทำได้สี่ชุดใบในรอบหนึ่งปี ชุดใบหนึ่งก็จะมีอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ สำหรับใบนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นใบใหม่ที่ออกมา ใบเก่าก็จะร่วงหล่นไปสลัดทิ้งไปนะครับ มันจะมีอายุอยู่ประมาณนี้นะครับตามที่ผมทำมานะครับที่สวน อันนี้ก็เป็นการปลูกทุเรียนในพื้นที่อีสานนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนสวนใหญ่ๆที่เป็นมืออาชีพนะครับที่ทางภาคอื่นนะครับที่เขาทำกันนะครับ อาจจะทำได้หลายชุดใบกว่านี้นะครับ แต่ตรงนี้ผมก็ทำได้ เคยทำได้สี่ชุดใบ นะครับ นี่ครับใบทุเรียนนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับเป็นใบแก่นี่ครับ ครับ ใบหนานะครับนี่ใบนี้โตมากนะครับนี่ใบนี้ นี่ครับหนาหนานะครับหนาเนี่ย หนาแล้วก็ใบใหญ่นะครับใบนี้ใหญ่มากนะครับ นี่ครับเลยฝ่ามือมานะครับนี่ นี่ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ อาจจะไม่มีเนื้อหาสาระอะไรมากมากมายนะครับมาดูในเรื่องของการให้น้ำทุเรียนนะครับ หน้าฝนนะครับ รอให้ดินหมาดนะครับ ก็ไม่ได้ไปให้บ่อยนะครับ รอให้ดินหมาดเพราะว่าความชื้นมันมีเยอะนะครับในดินเราก็พยายามดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทุเรียนโคกสามต้นเดี๋ยวผมต้องมาไล่ตัดกิ่งข้างในออกตอนนี้ก็ปล่อยนะครับปล่อยมาเหมือนเดิมนะครับต้นใหญ่ก็ออกมานะครับนี่ครับนี่ครับ ข้างในจะไม่ไม่มีกิ่งนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคนเกษตรมือใหม่ครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ